สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับ Bendy and the Ink Machine part แรกนะครับ สาเหตุที่ผมทำคลิปนี้แบบทันทีทันใดเลย ไม่ได้บอกว่าจะทำมาก่อนเนี่ย เนื่องจากว่าในตอนนี้ตัวอย่างของ Bendy and the Dark Revival เขาได้ทำการปล่อยมาแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมกับปล่อยวันวางจำหน่ายอีกด้วย ซึ่งมันก็คือ สิบห้า พฤศจิกายน หรือว่าอีก สอง อาทิตย์จากที่ผมทำคลิปในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่ามาเร็วแบบเกินความคาดหมายมากๆ ฉะนั้นผมก็เลยต้องมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันซะก่อนนะครับ เพื่อให้เหมือนเป็นการ recap ด้วยว่าเนื้อเรื่องที่จะสานต่อไปยังภาคต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เหมือนกับว่าเกม Bendy and the Ink Machine ภาคนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น chapter chapter ไปด้วยนะครับนี่ คือมันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า chapter นะครับอ๋อมี archive ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเล่นไปทีละ chapter กันเลยแล้วกันเนาะโดยกดที่ New Game กันก่อนแล้วกันนะครับ ไป มีจดหมายให้ด้วยนะครับ เขียนว่าถึงเฮนรี่ ซึ่งน่าจะเป็นตัวเรานะครับ ตัวเอกในภาคนี้ ดูเหมือนว่าชีวิตที่เราทำงานทำการ์ตูนด้วยกัน สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันจบลงไปแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้านายกลับมาที่เมืองนี้ ยังไงก็มาที่ที่ทำงานเก่าของเราสิ ฉันมีบางสิ่งที่อยากจะโชว์ให้นายเห็น เพื่อนรักของแก โจอี้ ดรู นะครับ ดูเหมือนว่าเราจะได้จดหมายมาจากโจอี้ดรูนะครับ ให้มาที่เวิร์กช็อปเก่าหรือว่าที่ทำงานเก่านั่นแหละนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ Chapter หนึ่ง Moving Picture โอ้โห เริ่มมา
All right, Joey. I'm here.
เอาล่ะโจอี้ ฉันมาแล้ว
Let's see if we can find what you wanted me to see.
ดูซิว่านายจะให้ฉันเห็นอะไรกันแน่ โอ้โห เดี๋ยวนะ อ่า นี่คือเรามาจากห้องนี้เหรอ ห้องทางออกนะครับ อ้าว แต่เหมือนว่ามันออกไม่ได้แล้วด้วยนะ เริ่มที่อันนี้ก่อนนะครับ เขียนว่า Bendy in Little Devil Darling อันนี้คือเหมือนกับว่า Bendy เนี่ยน่าจะเป็นการ์ตูนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายเรื่องด้วยกัน อย่างเช่นเรื่องนี้นะครับ ก็คือ Bendy ใน Little Devil Darling นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน Presented in Silly Vision นะครับ น่าจะเป็นช่องนะของการ์ตูนสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนมีหมึกเนี่ยตกลงมานะครับ ซึ่งคือมันเก่าแหละเข้าใจแต่ว่าคือถ้าน้ำซึมขนาดนี้เนี่ยต้องเรียกช่างมาละนะ อันนี้ล่ะ Bendy in the Dancing Demon นะครับ คือ Bendy ใน ปีศาจที่เริงระบำอยู่นะครับ ก็งงเหมือนกัน อันนี้ล่ะ Bendy in Sheep Song นะครับ แล้วก็มี Boris the Wolf ด้วยนะครับ มาด้วยกันเนาะ ข้างนี้ อ่า ข้างนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ โอเค ไป นี่ อุ้ย อันนี้เป็นสตูดิโอครับ อ๋อ ชื่อสตูดิโอชื่อว่า Joey Drew Studio นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะแปลกน่าดูเพราะว่าอ่าเฮนรี่กับโจอี้เนี่ยเขาทำงานมาด้วยกันแต่ว่าชื่อเนี่ยเป็นของโจอี้คนเดียวนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ มีทางให้ไปเยอะแยะมากมายแล้วก็ดูอะไรไม่รู้แบบ โอ้โห มีรอยร้าวด้วยนะครับ ไปไม่ได้ตัวนี้ก็ไปไม่ได้ อะไรอะ Dreams come true ก็คือความฝันที่เป็นจริงอะไรวะเนี่ย อันนี้มีการบอกทางให้เราไปนะครับ มี Ink Machine Theater แล้วก็ Break Room ไปทางนู้น Art Department เนี่ยมาทางนี้นะครับ โอเค เรายังไม่ไปทางไหนทั้งนั้นนะครับ เรามาสำรวจห้องโถงหลักกันก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ทำงานเก่าเนาะอย่างที่ว่ากันไปโอ้ตรงนั้นไม่ค่อยน่าไปสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ล่ะ โอ้ยเราสามารถปิดเปิดได้นะครับ กด E นะ เพื่อ interaction นะครับ ก็อ่าเปิดหน่อยแล้วกันนะครับ เพิ่มแสงสว่าง อาจจะแสบตาเล็กๆ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้ล่ะ อันนี้คือ Bendy ใช่ไหมครับ อือฮึโอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะ มี Bendy ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบพวกกระดาษคัตเอาต์อะไรอย่างงี้ป่ะ เออ และตรงนี้ล่ะคืออะไร ไม่ ไม่อะไรวะ
Here's my old desk.
เฮ้ย นี่มันโต๊ะเก่าของฉันนี่
I wasted so much time in this chair.
ฉันใช้เวลามากเลยที่โต๊ะนี้ ทำไมเรามาทำงานแบบที่เล็กๆแบบนี้วะเนี่ย แบบไม่มีอะไรเลยนะครับ เออ โอ้โห แล้วก็เราต้องมาทางนี้ไหม
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
นี่เขาทุบ กำแพงเพิ่มหลังจากที่ฉันลาออกไปเหรอเนี่ย
Guess it took a few people to replace me.
ให้เดาเลยว่าต้องใช้คนหลายคนมากๆ เพื่อมาแทนฉันสินะ อ่า คือเหมือนกับว่าเฮนรี่นี้เขาน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆนะครับ และตอนที่เฮนรี่เขาลาออกไปก็เลยต้องใช้คนหลายคนมากๆเพื่อมาแทนที่เขา ซึ่งก็ต้องใช้วิธีการทำลายกำแพงทิ้ง แล้วก็สร้างพื้นที่เพิ่มมาเลยนะครับ แสดงว่าเฮนรี่เก่งมากๆ โอเค อันนี้เขียนว่าอะไร work hard work happy นะครับ ก็คือทำงานให้หนัก ทำงานให้มีความสุข โอ้โหทำไม เดี๋ยวนะผมขอปรับก่อน อ่า มันจะมี deep blur นะ ผมขอปรับปิดไปเลยแล้วกันนะครับ นะ เออ มันจะได้แบบไม่เบลอไง โอเค อันนี้เป็นแบบมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรดี มันมีแบบเป็นวงกลมมีขีดอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เหมือนแบบพวก อ่า animator จริงๆเลยนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีที่ทำงานเป็นของตัวเองแบบแหม่หนักหน่วงมาก และตรงนี้เหมือนจะไปไม่ได้นะ เป็นห้องน้ำนะครับ นี่คือเขาห้ามไปห้องน้ำด้วยเหรอ ไม่เกินไปเหรอ ฮะ เกินไปหรือเปล่า เราสามารถกดชิปได้ไหมวะ เหมือนจะวิ่งเร็วได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนว่าวิ่งเร็วสักเท่าไหร่ เอาล่ะ Art Department ไปไม่ได้เนาะ เราต้องมาทำทางนี้แทนนะครับ โอเค โอ้โห โถงทางเดินแบบนี้ โคตรแบบ โคตรแบบน่ากลัว อืม ตรงนี้มีเหมือนเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับ แต่มีแสงนะ ลอดมาจากด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ห้องอื่นไม่เป็นนะ เออ เหมือนมีคนอยู่เลยยังไงก็ไม่รู้นะครับ Ink Machine เครื่องสร้างน้ำหมึก อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ Ink Output Schedule นะครับ ก็คือตารางการใส่หมึกเหรอ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็มี สิบเก้า แคล สิบเก้า แก อ๋อ แกลลอนปะ ก็คือวันจันทร์ใส่กี่แกลลอนก็ว่ากันไปนะครับ วันศุกร์เนี่ยใส่ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสาม แกลลอนเหรอ โอ้โห มันใส่อะไรเยอะขนาดนั้นนะ อันนี้คืออะไร กระโดด โอเคครับได้ นี่เหรอ Ink Machine อ่ะ
This lift could use a few dry cells.
อือหือ อันนี้มันบอกว่า อ่า ไอจะต้องยกอันเนี้ยต้องใช้เซลล์นะครับ ซึ่งเราต้องหาเซลล์จากของตรงนี้ โอเค มีอยู่อันเดียวนี่ อ๋อ อันนี้อีกอันหนึ่งครับ โอเค เราก็ใส่เซลล์เข้าไป โป๊ะ โป๊ะ
Let's see what you're hiding down there, old friend.
ดูซิว่านายซ่อนอะไรไว้เพื่อนยาก ดูซิ ซึ่งอันนี้เป็นแบบชื่อของเกมเลยนะ แสดงว่า Ink Machine เนี่ยต้องสำคัญมากๆนะครับ ว้าว ก็คือเป็นเครื่อง เป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย เหมือน อุ้ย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  Turn on Ink Machine ครับ ต้องเปิดเครื่องผลิตหมึก Danger Keep Out อ้าว ให้เราออกไปซะละ อ่า เราสามารถโดด อย่างนี้ อ๋อ ไม่ได้ เราต้องกลับไปเหรอ โอเค กลับก็ได้วะ มันจะมีการแบบเฟรมหน่วงๆอยู่บ้างนะครับ ผมขออภัยด้วยนะ ผมไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ตรงนี้ อ้าว ตอนแรกมันไม่เปิดนี่ ตอนนี้เปิดแล้วครับ โอเค อือหือ อือหือหวัดดีเบนดี้ ตรงนี้ล็อกเหมือนกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่า เบคอนซุปเหรอฮะ เราสามารถกด E ได้นะ อ่ะ กินเลย เรียบร้อย โอ้โห อิ่ม ไม่ดูก่อนเลยว่ามัน มันทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว ตรงนี้ก็เปิดได้ โอ้ มีเบคอนซุปเต็มไปหมดเลยครับ เบคอนซุปก็เป็นแบรนด์ของเบนดี้เองด้วยนะ อันนี้มีเทปนะฮะ เดี๋ยว อ่า อันนี้เปิดไม่ได้ โอเค ลองฟังกันครับ เอาจริงๆนะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าโจอี้จะวางแผนอะไรกับบริษัทนี้กันแน่ ตอนนี้แอนิเมชันก็ทำตามเวลาไม่เสร็จอยู่แล้ว แต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกเราถึงต้องการไอ้เครื่องนั่น มันทั้งเสียงดังทั้งสกปรก และใครต้องการน้ำหมึกเยอะขนาดนั้นกันด้วยล่ะฮะ และทีนี้โจอี้ให้เราบริจาคของจากที่ทำงานของเรา ไปวางไว้ที่ห้อง break room เพื่อบูชากับพระเจ้าอะไรอย่างนั้น ให้ตายสิมันไปกันใหญ่หมดแล้ว ฉันคิดว่าเขาน่าจะบ้าไปแล้วแต่ว่า <laughs> แต่อย่างน้อยเขาก็เขียนเช็คเป็นนะนะ แต่บอกไว้ก่อนเลย ถ้ามีท่อระเบิดอีกรอบ ฉันจะไปจากที่นี่แน่ นี่คือเสียงของวอรี่แฟงนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในพนักงานที่ทำ animator นะ ซึ่งดูเหมือนว่าเขากำลังจะบ่นอยู่ประมาณว่า ในตอนนี้เนี่ย animator ก็ทำไม่ทันอยู่แล้ว คือเรียกได้ว่า deadline เนี่ยคือไม่ต้องสนเลยด้วยซ้ำอะคือเลย deadline แน่นอน แล้วก็ต้องมีอะไรกับไอ้เครื่องทำหมึกนี่อีก มันรู้สึกรำคาญมากๆอะไรแบบนั้นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ส่วนในด้านของโจอี้ดรูนั้น เหมือนกับว่าโจอี้ต้องการ Ink Machine ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างไม่บอกเราด้วยนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการบริจาคของเออเพื่อให้พระเจ้าพึงพอใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปกันต่อละ โอ้โห ทางทางโคตรลึกให้ตายเถอะ เออเราเรามาทางนี้ได้ไหม เรามาทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่เปิด เหมือนเบนดี้มันมองหน้าเราตลอดเลยอะ What? โอเค โอ้โห อะไรวะหน้า บอริสไม่ใช่เหรอ
Oh my God.
พ ระเจ้า
Joey, what were you doing?
โจอี้ นายทำอะไรลงไปเนี่ย นี่คือบอริสนะครับ ใช่เลยอะคือ เอ่อ เท่าที่เรารู้กันคือ ไอโจอี้ดรูสตูดิโอเนี่ยเขาทำการ์ตูนไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาถึงมีบอริสที่มีชีวิตจริงๆขึ้นมาด้วยล่ะครับเนี่ย เอาแล้วไง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผมกด E ซะงั้น เออ มีกระดูกด้วย ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ experiment gone wrong แน่นอนอ่ะ โอ้โห อันนี้คือที่ไหนเอ่ย ลองไป มันได้ยินเสียงคืดๆอะไรทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย อ๋อนี่ อ่า กลับมาที่เดิมนะครับ โอเค มันเดินวนได้นี่ว่า งั้นเรามาทางนี้สิ ทางนี้คืออะไร Ink Machine ครับ
All right, how do I get this to work?
เอาล่ะ จะให้มันทำงานได้ยังไงกันเนี่ย ซ่อม Ink Machine ครับ ตอนนี้มันบอกว่า low pressure นะ ความดันต่ำ มันมีอะไรไม่รู้แท่นวันวางนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดก่อน low pressure เหรอ low pressure แต่ว่ามันมีแบบไอเทมให้เราสามารถมาวางได้หรือเปล่าฮะ ดูจากลักษณะแล้วนะ เออ มีหมึก มีโน้ตดนตรี มีตุ๊กตาเบนดี้ มีหนังสือ ไขควง แล้วก็เกียร์นะครับ ไม่รู้ว่ามันยังไงกันแน่ แต่ว่า เว้ย มาได้ไงอ่ะ
Who put this here?
ใครวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห วางพร้อมกับแบบ เอาแบบ เอาไม้มาวางเรียบร้อยเลยอ่ะ เฮ้ย Who laughing now ใครล่ะ ขำอะตอนเนี้ย แบบหัวเราะที่หลังดังกว่า ไม่ละ ไม่ดีแล้วครับ แปลกๆเลยเนี่ย เหมือนมีคนตามหลังเรามาตลอดด้วยครับ แล้วไอ้ตรงนี้หายไปหรือยัง ยังอยู่นะน่ะ มัน มันมี มันมี Bendy มาเพิ่ม ตรงนี้มีอะไรให้เปิดได้ด้วยครับ ตรงนี้เปิดแล้วเหรอ โอเค อะไรวะเนี่ย มีคัทเอาท์เต็มไปหมดเลยครับ อันนี้เป็นเหมือนห้องแบบ ห้องพักผ่อนเหรอ มีอะไรเราสามารถเก็บได้ด้วยครับ ดาร์ต โอเค แล้วยังไง ฮัชชา เออ อย่างใดน่ะอาชูโอ้ย ต้องสูงกว่านี้เหรอฮัชชู นี่ก็สูงไป อุ้ย ทำไมมันมี อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้คือมินิเกมเหรอฮะ เฮ้ยโชฮัชโช เรียบร้อย โอเค ไม่มีสาระสำคัญอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าขอบคุณที่ให้แบบว่า อ่า พักผ่อนหย่อนใจแล้วกันนะครับ อันนี้อะไร
Another day, another dollar.
อ๋อ วันต่อไปก็ได้หนึ่งดอลลาร์ another day another dollar นะครับ เมื่อกี้คืออะไรครับ ผมไม่รู้นะ แต่ว่าตรงนี้เหมือนไปไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเหมือนให้เราไปมากๆเลยอะ โอเค เอ่อ งั้นต้อง ต้องกลับไปละ คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกันกับผมไหม คือ Field of View มัน อุ๊ย ไอ้นี่ มันปิดแล้วครับ ตอนแรกไฟมันเปิดอยู่เลยอะ ตอนนี้มันปิดไปแล้ว อะไรอะ He will set us free เขาจะให้เราเป็นอิสระ แล้วก็มีโน้ตครับ เหมือนกับที่เราเห็นเมื่อกี้เลย แล้วก็มีอันนี้ด้วย แผ่นเพลง Bendy ครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไงทีนี้ โอ้โห เราจะเดินกลับไปได้ไหมอะ เรา เรากลับเลยดีกว่าไหม สภาพไม่ค่อยดีแล้วครับ ไม่ค่อยดีมากๆอ่ะ โอ้ย เอา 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 ติด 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 นี่ไง exit ไปดีกว่า ไปเถอะ มัน มันล็อกแล้วว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา เราต้องหาทางเปิด อ่า ต้องใช้ไอเทมทุกอย่างนะครับ ทำการเปิดให้ได้นะ ผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างละนะครับ ตอนนี้หลงลืม แน่ๆแหละ ต้องมี อ่า ไขควงตุ๊กตา เกียร์ เออ มีเกียร์ อันนี้ไงน้ำหมึกครับ เจอแล้ว น้ำหมึก น้ำหมึก โอเค เอ่อ เดี๋ยวเราเอาของไปใส่ก่อนละกัน แล้วก็จะได้จำได้ด้วยว่ามันคืออะไร มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เปิดได้หรือยัง ยังไม่ได้นะ เอ่อ อันนี้ผมกดชิปแล้วนะครับ คือกดวิ่งละ มันก็วิ่งเร็วได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าดีนะ เอ้ย นี่ไง แผ่นฟิล์ม ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ เอ่อ อ้าว เบนดี้หายไปแล้ว What แย่แล้วครับ ผมว่ามันแปลกๆ อ่ะ ใส่เข้าไป อ่ะ ใส่หมึกเข้าไป เหลือตุ๊กตา หนังสือไขควงและเกียร์ ตุ๊กตาหนังสือเกียร์ ไขควง อะไรก็ว่ากันไป เออ ไขควงอยู่นี่ใช่ไหม อยู่ในศพของบอริสเนี่ย โอเค ขอบคุณนะครับ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างด้วย มันแบบ อะไรอย่างเงี้ย โคตรไม่โอเคเลยอ่ะ เออ ไขควง ไขควง วาง โอเค เหลือหนังสือ หนังสือ หนังสือเกียร์ แล้วก็ตุ๊กตานะครับ ผมว่ายังมีบางที่ที่เรายังไม่ได้ไปนะ แน่ๆเลยครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วด้วย อ่า นี่ไงหนังสือ โอเค เจอแล้วครับ เจออีกอันนึงแล้วนะทุกคน มันเขียนว่าอะไรเนี่ย The Illusion of Living นะครับ ก็คือ อ่า ภาพลวงของการดำรงชีวิตเหรอ เออ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าได้มาแล้วครับ โจยดู โจยดูนี่เขาทำหลายอย่างเนาะ เขียนหนังสือด้วย ทำการ์ตูนด้วยนะครับ แหม่ ครบถ้วน โอเค เรา เรา กดเรื่อยๆนะครับ
Back to the old value.
ไม่รู้ว่าคืออะไรอะ แต่ว่ากดรัวๆเลยแล้วกัน อ่ะฮะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คแถวนี้กันอีกทีหนึ่งสิ มีอะไรไหมเอ่ย เอ้ย นี่ไงเกียร์ โอเคครับ เราเจอ ห้าอันแล้ว เหลือแค่ตุ๊กตานะ ซึ่งตุ๊กตาเนี่ยผมไม่เห็นที่ไหนเลยเว้ย ค่อนข้างยากแล้วครับ มันต้องมีบางห้องที่เรายังไม่ได้เข้าไปแน่ๆเลยวะ เนี่ยผมได้ยินเสียงแบบ คนขยับตลอดเวลาเลยเนี่ย มัน มัน มันคืออะไรกันแน่วะ หาตามซอกตามซอยครับ เช็ค เนี่ย ใครมันมาเดินแถวนี้วะ อ่ะ ผม ผมน่าจะ เดินตรงนี้ครบละ เราต้อง เดินทางไหนเอ่ย เออ ทางนี้ผมยังเดินไม่ ไม่สุดใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ น่าจะใช่ ทางเนี้ย น่าจะมีอะไรไหมเอ่ย เปิดสิ เปิดไม่ได้ เปิดสิ อันนี้เปิดได้ครับ โห มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย เป็นแผ่นฟิล์ม แล้วก็มีเบคอนซุป ขอบคุณมาก ไม่เอาละกัน นี่ไง โห ห้องนี้ยังไม่เคยเข้าเลยครับ แต่มีตุ๊กตาอันหนึ่ง แล้วก็มี Ink Pressure ตรงนี้ด้วย ผมว่าเราต้องมากดหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆ
Okay, that's all of them.
เอาละ เก็บมาครบแล้วครับ เราไปดีกว่า ผมต้องจำให้ได้ว่าเราต้องมาที่นี่นะครับ เลี้ยวมาทางนี้ เอ่อ โอเค ไปแล้วครับ รีบวิ่งดีกว่า อะชึบ อะชึบ ใส่ครบ โอเค
Now I just need to get the ink flowing somehow.
ทีนี้ก็แค่ทำให้น้ำหมึกมัน ไหล
Should be a switch around here somewhere.
น่าจะมีสวิตช์อยู่แถว นี้นะ
Then I can start up the main power.
หลังจากนั้นค่อยเปิดพลังงาน เหมือนว่าเราต้องไปแก้ความดันนะฮะ ก็คือที่เดิมที่เราผ่านมาเมื่อกี้เลยนะผมว่านะครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วเมื่อกี้ด้วยนะ คือ คือทำพร้อมๆกันไม่ได้ ต้องทำทีละอย่าง ก็ได้วะ What? เฮ้ย ใครเอา Bendy มาโผล่หน้าแบบนั้นน่ะ โอ้โห เปิดให้ด้วย ขอบคุณมาก อะไรอ่ะ Another day another Bendy ครับ ขอบคุณมาก หมุนเลย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำหมึกมันไหล ชิบหายแล้ว อือหือ แถวบ้านเรียกน้ำท่วม รีบไปดีกว่า โอ้โห น้ำมันไหลนองมาก แต่ตอนนี้เราน่าจะจัดการอะไรได้แล้วครับ เปิด Ink Machine ได้แล้ว โอ้โห โอ้โห เสียง เสียง เสียงโคตรไม่ดี เสียงแบบยิ่งกับความว่าไม่ดี เฮ้ย โอเคพร้อมแล้ว เปิด running โอเค แล้วยังไง ให้เรากลับไปใช่ไหม โอ้ my god โอ้ เสียงกระตุกนะครับ เราต้องกลับไปที่ Ink Machine ใช่ไหม แล้ว Ink Machine อยู่ไหนผมจะเอาโอเค หุย มันมีรอยเท้า ฮัลโหล ไม่ดีแล้ว โอ้ my god มันไม่ให้เรามานะเนี่ย ว้ายโอ้ Holy hell run run ออกจากเวิร์กช็อปนี่ โอ้โห โอ้ย Dream come true โอ้โห อะไรไม่รู้อะ ทางนี้ ทางนี้ ออก ออก โอ้ย โอ้โอ้ Drain the ink ฮัลโหล Bendy สวัสดี Bendy โอเค เรามา มา โอ้โห ตกลงมาแบบสูงมากอะ่ะ มีอะไรให้อ่านด้วยครับ มันดำแล้วก็เย็นมากๆ และมันก็ติดอยู่ที่กำแพงทุกส่วนเลย ในพื้นที่แห่งนี้ ให้ตายสิเมื่อไหร่ฉันจะทำความสะอาดหมึกที่เปื้อนเข่าฉันได้สักทีเนี่ย ใครจะไปคิดแล้วว่าไอ้ท่อบ้าๆนี่ มันจะไม่สามารถเก็บหมึกนี้ได้ แล้วใครจะไปรู้เรื่องไอ้ความดันบ้านั่นอีก หรือไม่เขาก็บ้าไปแล้วแหละ แต่ว่าสิ่งที่แย่ที่สุดของไอ้เรื่องทั้งหมดนี่ คือเสียงของไอ้ระบบหมึกบ้านั่น มันเหมือนเสียงของหมาที่กำลังจะตายแล้วเต็มที อย่าเข้าใจผิดไปล่ะ ที่นี่ เครื่องจักรนี่ ความจริงทั้งหมดนี่แหละ มันโคตรจะผิดธรรมชาติเลย แกอยากเสี่ยงก็เสี่ยงไป ฉันจะไม่เป็นหน่วยซ่อมให้กับมิสเตอร์ดรูอีกแล้ว เสียงคนนี้เป็นเสียงของคนที่มีชื่อว่าโทมัสคอนเนอร์นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยากจะทำงานที่นี่แล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันมันผิดแปลกไปหมดเลยประมาณนั้น ซึ่งมันก็ตามนั้นเลยครับ เป็นผมผมก็ไม่กล้ามานะ คือแบบดูดิ ดูสภาพดิ มันมันมันพังไปหมดเลยครับตอนนี้ บอกตามตรง โคตรไม่ชอบมาพากลเลย โอเค โอ้โห ตรงนี้ก็ลึกลึก โอ้โห แย่แล้วครับ อือหือหมึกมันแบบมัน มันจะเลอะอะไรได้เบอร์เนี้ย โอ้โห อือหือเหนอะหนะ ประสบการณ์นี้ เหนอะหนะซะไม่มี โอเค เฮ้ย มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหม โอเค เปิดประตูไปสิ Clear a new path หาทางใหม่ครับ The Creator lie to us ผู้สร้างโกหกกับเรา
This will definitely come in handy.
โอ้อันนี้ใช้ได้ดีแฮะ คือผู้สร้างโกหกเราหมายความว่าไงครับ ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละเออ เออ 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 โอ้โห เยอะ เยอะจัดจัด อืมทางมันลดมัน อะไรกันเยอะแยะหืมหืม หืมหืม โอเคมีทางไปต่อครับ เอ้ยไอ้ ไอ้ Oh my god man that's not a good idea นี่มัน โอ้โหมันไปไม่ได้แล้วด้วยครับ นี่มันเป็นอะไรเนี่ย ลัทธิบูชาอะไรเงี้ยเหรอ เออ เนี่ย โคตรแปลก What อะ What อะไรเนี่ย สลบเฉย chapter ที่สองเพลงเก่า เออเออเออ
My head.
หัวฉัน
What happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห เรามา สลบตรงนี้เลยครับ
Well, I guess there's only one thing to do.
ถ้างั้นมันก็มีทางเดียวเท่านั้น
Press on.
ไปต่อ
See if I can find a way out.
ดูซิว่าจะหาทางออกได้ไหม เอาละครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของ Bendy and the Ink Machine นะครับ เราผ่าน chapter แรกไปแล้ว คือเอาจริงเรื่องราวเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับ Poppy Playtime เล็กๆ เอาจริงมันมีดราม่าด้วยซ้ำว่า Poppy Playtime เนี่ยเขาก๊อป Bendy มาแต่ว่า ผมขอไม่พูดถึงเรื่องนั้นละกันนะครับเนาะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเออที่คนเขาไปคิดมากกันเอง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเฮนรี่นะครับคือตัวเอกของเราเนี่ยเขาได้จดหมายจากเพื่อนของเขาโจอี้ดรูซึ่งก็เป็นคนที่สร้างสตูดิโอนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันทำงานร่วมกันมา สามสิบ กว่าปีได้แล้ว และก็ไม่รู้เหตุผลอะไรนะครับเฮนรี่ถึงได้ออกจากที่ทำงานแห่งนี้ไป และเมื่อออกไปจากที่ทำงานแห่งนี้ไปแล้วเนี่ยเหมือนโจอี้ดรูเขาทำอะไรที่มันแปลกกว่าเดิมมากๆนะครับเขาทำการซื้อเครื่อง Ink Machine ขึ้นมา ซึ่งไอ้เครื่อง Ink Machine นี้ผมคาดว่านะ มันน่าจะทำให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตกลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมาได้ ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่า บทต่อไปของเรื่องราวนี้มันจะเป็นอย่างไร แต่ว่าผมขออย่างหนึ่งนะครับ อย่า spoil กันนะทุกคน คือเกมนี้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะปล่อยมานานมากแล้ว แต่ว่าก็ยังมีตัวผมเองเนี่ยที่ยังไม่เคยดูเกมนี้มาเลยนะครับ แล้วก็ผมมั่นใจว่าหลายๆคนก็น่าจะยังไม่เคยดูเกมนี้เหมือนกัน ยังไงก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ